วันนี้ช่วงเช้าที่สันเขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคล และเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดโดยกระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.โดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายวีรพัฒน์เกียรติเฟื่องฟู รองปลัดกระทรวงพลังงาน นายเทพรัตน์เทพพิทักษ์ ผู้ว่าการกฟผ.และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและประชาชนร่วมพิธี ณ บริเวณลานจอดเฮลิคอปเตอร์เขื่อนสิรินธร มีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอาทิพระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานแก่กฟผ.ผลการดำเนินกิจกรรม เจ็ดสิบ พรรษา เจ็ด โครงการเฉลิมพระเกียรติที่กฟผ.ร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นประกอบด้วย โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการแว่นแก้วเฉลิมพระเกียรติ โครงการติดตั้งระบบไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เบอร์ ห้า โครงการเพิ่มคุณภาพอากาศในโรงพยาบาล โครงการส่งเสริมประสิทธิภาพพลังงานโครงการสนับสนุนชุดนักเรียนเบอร์ ห้า และกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ เขื่อนสิรินธร ซึ่งทั้งเจ็ดโครงการมุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงบริการสาธารณสุข ส่งเสริมการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสนองพระราชปณิธาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจ้าฟ้านักพัฒนา ที่มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืนสืบไป โอกาสนี้องคมนตรีร่วมปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนและปลาสร้อยขาว ซึ่งเป็นปลาเศรษฐกิจที่เจริญเติบโตได้ดีในแหล่งน้ำท้องถิ่นจำนวน เจ็ด ล้านตัวเพื่อขยายพันธุ์รักษาระบบนิเวศในพื้นที่ให้อุดมสมบูรณ์ และสร้างแหล่งอาหาร สร้างอาชีพให้แก่ชุมชนที่อาศัยอยู่บริเวณรอบเขื่อนสิรินธร ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังอาคารสิรินธารประภากร เยี่ยมชมนิทรรศการพลังงานหมุนเวียน และโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเยี่ยมชมเส้นทางเดินธรรมชาติ ทางเดินกระจกที่รายล้อมด้วยต้นไม้อันร่มรื่น จากนั้นองคมนตรีเยี่ยมชมโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนสิรินธรขนาดกำลังผลิต สี่สิบห้า เมกะวัตต์ที่ผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาดผสมผสานระหว่างพลังงานแสงอาทิตย์และพลังน้ำจากเขื่อนมีห้องควบคุมกำลังผลิตไฟฟ้าและการเดินเครื่องโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธรขนาดกำลังผลิต สามสิบหก เมกะวัตต์สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ปีละประมาณ ห้าสิบสอง ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงช่วยเสริมความมั่นคงทางพลังงานของประเทศ ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังศูนย์ศึกษาและพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กฟผ.ที่ได้น้อมนำพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจะตั้งฐานการเรียนรู้จำนวน เก้า ฐานอาทิฐานรักแม่ธรณีผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพวิธีใหม่แบบกองแถวยาวไม่ต้องพลิกกลับกองฐานคนมีน้ำยาเรียนรู้การทำสบู่เหลวครีมนวดผมและฐานสัตว์น้ำครัวเรือนเรียนรู้การเลี้ยงปลาดุกและกบในกระชังบก โอกาสนี้องคมนตรีร่วมปลูกต้นทุเรียนหมอนทองไม้ผลเศรษฐกิจมูลค่าสูงเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้เกษตรกรหันมาสนใจทำเกษตรกรรมเชิงคุณภาพที่ยั่งยืน ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังที่ว่าการอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเยี่ยมชมการออกหน่วยให้บริการโครงการแว่นแก้วซึ่งกฟผ.ร่วมกับธนาคารแว่นตาโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงให้บริการตรวจวัดสายตาและประกอบแว่นแก่ผู้มีปัญหาสายตาโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายและเยี่ยมชมการออกหน่วยให้บริการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ของหน่วยคัดกรองมะเร็งมูลนิธิกาญจนบารมีที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้นำรถตรวจคัดกรองมะเร็งนรีเวชที่กฟผ.น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปให้บริการแก่ประชาชน ภายในรถประกอบด้วยอุปกรณ์ทางการแพทย์ครบครันอาทิกล้องส่องตรวจปากมดลูกเครื่องทำลายเนื้อเยื่อปากมดลูกและเครื่องนึ่งฆ่าเชื้อโรคและอุปกรณ์การตรวจภายในโดยมีประชาชนในพื้นที่เข้ารับบริการเป็นจำนวนมาก อันหนึ่งเมื่อค่ำวานนี้ที่บริเวณลานจอดเฮลิคอปเตอร์เขื่อนสิรินธรองคมนตรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมเดินวิ่ง Night Run เทิดพระเกียรติ เจ็ดสิบ พรรษาเจ้าฟ้าสิรินธรจัดโดยกฟผ.เพื่อนำรายได้จากการสมัครสมทบทุนซื้อเตียงไฟฟ้าอัตโนมัติสำหรับผู้ป่วยวิกฤตโรงพยาบาลสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีประเภทระยะทาง ห้า กิโลเมตร และระยะทาง สิบสอง กิโลเมตร เส้นทางการเดินวิ่งบริเวณรอบเขื่อนสิรินธรและพื้นที่ใกล้เคียงท่ามกลางแสงสีไฟประดับที่สวยงาม นอกจากนี้มีการแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติ การแสดงดนตรี การออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นบ้านและชุมชนของจังหวัดอุบลราชธานีกว่า เจ็ดสิบ ร้านค้า ซึ่งการแสดงดนตรีและการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นบ้านและชุมชน จะจัดไปถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด